เมื่อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิง งัวแม่ลูกนะครับ อ่าสิมาเปิดให้พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ได้ไป พัฒนาไปเลี้ยงกันนะครับ พี่น้องครับเป็นลูกตัวแม่ได้พี่น้องนะครับ
เออ
เป็นลูกตัวแม่นะครับทักทายคุณตาก่อนสวัสดีครับคุณตา
ครับ
ตามีแม่ลูกโคมเดียวบ่มือนี่
มีโคมเดียวนะครับ
เออบัดนี้มันเป็นลูกเลยลูกตัวใด
ลูกบัก
บักกาเล็ด
บักกาเด็ด
เคหกแปดบ่
แมนครับ
เออใบมีบ่
ใบมันมันเป็นจังไรเราเขาบ่ได้เก็บไว้แหม
เสีย <laughs> ตัวแม่เลยบ่ตา
ตอนไปซื้อก็ได้มาน้ำอยู่ตัวเมีย
โอ้ตัวแม่ลูกแรกบ่ตานี่
ลูกแรก
โอ้ลูกแรกพี่น้องครับพุ่นลูกแรกลูกแรกแม่ก็สิร้อยสี่สิบพุ่นนี่เนาะ
เออลูกแรก ร้อยสี่สิบอยู่
โอ้ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเนาะตาเนาะ
มันเป็นขาดน้ำเลี้ยงโอ้ยของผู้เฒ่าเลี้ยงงัวเนาะ
โอ้ยอืม
เอาไว้ตั้งแต่คอก
เยี่ยวหยากับบ่ไหวเมื่อย
มีตาเฟียงเอาตาเฟียงให้กิน
เออ บัดนี้เมื่อยอยากขายบัดนี้
เมื่อยอยากขาย
โอ้ยพี่น้องครับพุ่นล่ะลูกตัวแม่ได้พุ่นล่ะ
ลูกตัวแม่
เออนี่เห็นบ่
ได้ ได้ห้าเดือน
ในห้าเดือนเป็นงัวบ้านๆแม่ก็สิขึ้นแล้วได้แกเป็นสัตว์แล้วเนาะ
งัวบ้านน่ะ แม่ใกล้แล้วแม่ได้
คันคันบ่ขาดน้ำเลี้ยงนี่เป็นแล้วนี่ผมว่า
โอ้ยมันก็ธรรมดามันก็ได้แล้วล่ะ
ร้อยสี่สิบกว่านี่เนาะแม่เนาะ
แม่ร้อยสี่สิบ
ความสูงพุ่นล่ะ
ครับ
พุ่นล่ะป๊าด
ลูกแรก
ลูกแรกเลย บัดนี้ลูกกับแม่มองเสียวเสียวจักบาทตา
มองด้วยมัน เศร้าสี่ห้าร้อยครับ
เศร้าสี่กับห้าร้อย
ครับ
เฮ้ย อีหลีบ่นี่
เอาเศร้าสี่กับห้าร้อยครับ
ราคาขายเลยบ่นี่
ราคาไข่ครับ
ป๊าดพี่น้องผู้ใดสนใจกับค่ารถต่างหาก
ครับ
เนาะ
ครับ
ป๊าดเบิ่งพี่น้องจ้ะผมสิพาเบิ่งเด้อ งัวขอกเศร้าสี่ห้าร้อยลูกบักกาเล็ดเคหกแปดเราเฮ็ดใบเสียพี่น้องครับ ตัวแม่พี่น้อง
ตอนไปเอามานั่นเขาก็ให้ใบมาน้ำอยู่ดิ
อืมอืมอืมตัวแม่ตัวแม่
แต่บ่ บ่สนใจปานใดก็ได้เอาไว้แล้วก็
โอ้ย
ในรถเลย
เบิ่ง เบิ่ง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  สองหมื่น สี่พัน
สี่พันห้าร้อยครับ
กับห้าร้อย
ครับ
เบิ่งเนี่ย อื้อลูกตัวแม่หาเสียได้เบิ่ง แม่ร้อยสี่คันนั้นลูกเขาท้องนี่โอ้บ่ธรรมดาเนี่ยงัวตัวนี้เนาะ
โอ้ย โอ้ยมันก็ใหญ่เดียว
อ้วนบักยังไงเลย
ครับ
เอา พี่น้องจังทักมาได้อพี่น้องเด้อนะครับจังทักมาครับพี่น้องครับนี่ สุดยอดเลยนะครับสองหมื่นสี่กับห้าร้อยนะครับ
อ๋อ
แม่ลูกเห็นบ่โอ้ลูกแดงจึงคืง พุ่นเห็นบ่ แม่กระทับเหรอกันบ่พ่อใหญ่
ครับแล้ว
เอ่อแต่ว่าทับน้ำบาน
ครับทับน้ำบาน
อ๋อ ให้ลูกดีขนาดนี้แดงจึงคืงพุ่นละป๊าดพุ่นเห็นบ่ พุ่นละพุ่นละ
เรื่องไทยมันเป็นจะเบิ่ง
เหลี่ยมไทยแห้งแห้งดีพุ่นละเห็นบ่ พุ่นเหลี่ยมไทย เออ ผู้ใดขันมีงัวฝูงยังไงเนาะพ่อใหญ่เนาะเอาไปคุ้มฝูงได้ นี่แม่กระทับแล้ว นี่ แม่กระทับ นี่ ได้ทั้งแม่ทั้งลูก นี่ เป็นยังไง เป็นยังไง พุ่น ป๊าด แต่ว่าแม่นี่ห้องห้องบนประกันเพราะห้องบนตรวจเนาะ
บ่บ่ได้ประกันบ่ผมก็ซื้อมาเขาเจ้าก็ว่าทับแล้วล่ะ
อืม พุ่น น้ำนมดีดีบางเนี่ยพุ่นละลูกแดงจึงคึงเข้มเลยพุ่นละป๊าด จักแม่ลูกตัวใดเนาะพ่อใหญ่
มันต้องสิมีพออยู่นั่นล่ะ
มันต้องมีพอเพราะว่าเขามันเป็นตัวตู้งัวคอกเพิ่นงัวคอกเขาเจ้า
มีอันนั้น ไข่ก็งาม
ไข่ก็งามไข่โบดเด้ไข่โบดหางโบด หูโบด แม่แต่ว่าแม่อันนี้เป็นงัวขาว เป็นงัวขาวนี่เห็นบ่ พูดละ พูดละ พูดละแม่กระโบดเด้ บามันเลือดลอยเลยนี่ แท้ๆเลยบ้านๆเลยนี่ ยับไปกันนะลูกยับไปเบิ่งถ่ายเบิ่งถ่ายพูดละป๊าดเบิ่งถ่าย ถ่ายเป็นเหลี่ยมบักโตนเลยบักไงบักงามเลยพูดไหนวะ พูดพูดละเอา นี่ นี่ สองหมื่นเจ็ด แม่ลูกซื้อสองได้สาม นี่ สองหมื่นเจ็ดปัดโถ ไปเตาขนาดเลย เอา ฟอฟ้าวเด้อฟอฟ้าวฟอฟ้าว เศร้าเจ็ดเศร้าเจ็ดพี่น้องครับเอาผักเข้ามาเลยครับนี่